ต้นนี้โตหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเพิ่มปุ๋ยให้เป็น2กรัมนะครับต้นนี้1กรัม2กรัมปุ๋ยเริ่มหมดเริ่มจะ ทิ้งใบนิดหน่อยอันนี้ไม่ได้รดน้ำมา1วันนะครับเพราะว่าฝนตกเมื่อวันก่อน เนี่ยครับดินก็มาดอยู่ครับ นะถ้าดินอย่างเงี้ยถือว่าไม่แฉะไม่เป็นอะไรทุเรียนกำลังชื้นสามารถอยู่ได้รดพวกนี้ได้ถ้าดินอย่างนี้ เนี่ยครับ ยิ่งเรามีรากแบบนี้เยอะมันก็ยิ่งโตไว เนี่ยครับรากทุเรียนเห็นไหม มันก็ออกเริ่มแทงออกมาแล้วครับ มูลสัตว์ขี้วัวที่ผมใช้นะครับนี่ ผมก็มาใส่กระสอบเปียกน้ำปล่อยไว้แบบนี้เลยครับเนี่ยถ้ามันเปียกน้ำแบบนี้แล้วครับเนี่ยมันไม่ร้อนมันจะเป็นประโยชน์
ถ้าเป็นขี้ไก่ได้ไหมคะพี่นัท
ไม่แนะนำครับ ไม่แนะนำอันนี้มันก็ยังบอกอะไรได้ไม่เยอะรู้อย่างเดียวว่าดินตรงนี้ปลูกทุเรียนได้ แต่งามขนาดไหนเดี๋ยวค่อยมาดูกันอยู่ที่ปัจจัยที่เราจะเติมละตอนนี้
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่ารอดแล้วนะคะ
ครับตรงนี้ก็ถือว่ารอดแล้วถ้าเกิดว่าทุเรียนใหญ่มันจะตายเนี่ยมันจริงๆมันก็ไม่ได้ตายง่ายๆนะทุเรียนใหญ่โอกาสตายน้อยกว่าทุเรียนเล็กนะครับทุเรียนใหญ่ครับสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ คลิปนี้จะพามาใส่ปุ๋ยทุเรียนรอบ2นะครับหลังจากที่เราปลูกมาแล้วอันนี้เดือนนิดๆนะครับใส่ปุ๋ยไปแล้ว1รอบ1เดือนนะครับ อันนี้จะใส่ครั้งที่แล้วใส่20 10 10นะครับ ครั้งนี้จะใส่เป็น25 7 7นะครับเพราะว่าดินตรงนี้ ไนโตรเจน ค่อนข้างต่ำ แล้วก็ดินค่อนข้างเหนียวนะครับมันหนืดโดยปกติทั่วๆไปเนี่ยชาวนาเขาก็จะใช้กันเป็น20 10 0หรือ16 20 0อะไรของเขาเนี่ยแต่ของเราเป็นต้นทุเรียนนะครับอันนี้ผมจะใช้เป็น25 7 7นะครับ แล้วเดี๋ยวเราใส่ไปแล้ว1เดือนนะครับเรามาดูผลงานกันว่าปุ๋ย25 7 7อันนี้ของยาล่านะครับว่าใส่กับทุเรียนดินที่เป็นดินเหนียวแบบนี้สภาพดินคันล้อมยกคันขึ้นมาแค่ระยะเวลาไม่เกิน6เดือนนะครับว่าใส่แล้วจะได้ประสิทธิภาพประมาณไหนนะครับกับทุเรียนนะครับ อันนี้1กรัมนะครับคือกรัมมิดอย่างนี้เลยใส่แล้วกรัมชาวสวน แบบนี้นะครับก็จะเปิดๆหน่อยนะครับ ครับ ใส่ให้ห่างๆนะครับ ข้างในโคนเนี่ยใส่ได้นะครับแต่ใส่น้อย เราใส่ต้นเนี้ยใส่ที่2กรัมนะครับใส่ประมาณนี้2กรัมไม่หมดนะครับกรัมครึ่งตรงนี้เรายังไม่ใส่นะครับถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ว่าหญ้ามันเอาไปกินหมดมันก็มีธาตุอาหารอยู่เพราะว่าทุเรียนมันยังรากออกมาไม่ถึงนี่ตอนนี้รากก็ยังอยู่ข้างในครับสรุปแล้วใส่ไปกำครึ่งนะครับต้นนี้กำเล็กๆอันนี้คือรอบที่2ของทุเรียนอายุประมาณ น่าจะเดือนถึง40วันนะครับลองย้อนไปดูคลิปเก่าดูผมไม่ได้จดวันไว้ต้นเมื่อกี้ไม่ได้แต่งกิ่งนะอันนี้ผมแต่งกิ่งแล้วนะครับนี่ผมก็ใส่ หว่านออกไป ครับ ตรงโคนผมไม่เน้นนะครับเนี่ยเน้นข้างนอก ครับนิดหน่อยข้างโคน ครับวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับบางคนไม่รู้ว่าใส่ตรงไหนนะครับเนี่ยใส่ข้างนอกนี่เลยครับเนี่ย อ่ะอันนี้ก็เป็นกำครึ่งครับ อันนี้มีน้อยแถมให้นิดนึง ครับ การแต่งกิ่งนะครับแนะนำแต่งตอนที่ใบแก่นะครับช่วงที่มีใบอ่อนก็อย่าเพิ่งไปแต่งมันครับ ตอนนี้ก็ข้างนอกนี่เลย ถ้าใครยังหว่านไม่ค่อยเป็นก็เดินอ้อมหน่อยนะครับ เนี่ยเรียบร้อย หลังจากใส่ปุ๋ยแล้วนะครับก็คือ รดน้ำทันที ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้เป็นครึ่งครึ่งวันนะครับเพราะว่ามันจะระเหยไปกับอากาศแล้วก็แสงแดดนะครับความชื้นความร้อน ก่อนใส่ปุ๋ยนะครับทุเรียนต้องปกติดีเคยผ่านการรดน้ำมาแล้ว1วันนะครับ ถึงใส่ปุ๋ยดี โดยการลดแค่พอดีหรือลด2วันก็ได้แต่ต้นทุเรียนจะต้องไม่เหี่ยวเฉาพอเราใส่เสร็จแล้วเราก็ลดเลยแต่ถ้าในขณะที่ทุเรียนขาดน้ำแล้วเราไปใส่นะครับมันจะทำให้ทุเรียนแย่ลงนะครับ
พี่นัทคะถ้าเป็นครั้งแรกล่ะคะเราใส่ให้ตอนอายุกี่เดือนคะ
หลังปลูกประมาณ25 วัน20 วันถึง1 เดือนประมาณเนี้ยเพราะไม้ใหญ่มันกินปุ๋ยเยอะเราไปยิ่งทิ้งนานใบมันยิ่งซีดไว
ค่ะ
อันเนี้ยเราใส่มาครั้งที่แล้วน่าจะประมาณ20 หรือ25 วันแต่ใบสีมันเริ่มตกละแสดงว่าปุ๋ยไม่พอเพราะว่าดินตรงเนี้ยมันแทบจะไม่มีธาตุอาหารอะไรในดินเลย ชาวนาทำนาก็1ฤดูกาลก็ทำมาก็ ข้าวก็ดูดไปหมดแถม เกี่ยวข้าวเสร็จ ตัว เขาเรียกอะไรข้าวที่ตกไปก็ขึ้นมากินอีกรอบหนึ่งแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วต้นนี้โตหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเพิ่มปุ๋ยให้เป็น2 กรัมนะครับต้นนี้1 กรัม2 กรัม แถมอีกนิดนึงเนี่ยผมใส่เกินเดี๋ยวมาดูกันนะว่าต้นเนี้ยผมใส่ปุ๋ยเกินไป เกินในความรู้สึกเรานะแต่จริงๆมันอาจจะไม่เกินก็ได้ นี่ครับอันนี้ปุ๋ยเริ่มหมดเริ่มจะ ทิ้งใบนิดหน่อย ต้นนี้มาปลูกวันช่วงแรกๆหัวน้ำมันอยู่ผิดที่น้ำมันลงแค่ฝั่งเดียวหัวน้ำมันต้องอยู่ตรงนี้เพื่อให้มันโดนหมดต้นนี้เลยมีอาการใบเหลืองนิดนึงนะครับ ครับอันนี้ก็ เสร็จละสำหรับการ ใส่ปุ๋ย แล้วก็รดน้ำ ทีนี้เราพูดถึงว่า บางคนบอกว่าใส่แบบเนี้ยไม่กลัวรากเน่าโคนเน่าหรือแฉะอย่างเงี้ยของผมน้ำเนี่ยลดไปครับเนี่ยมันไหลออกหมดครับมันไม่ขังอยู่บนนี้เพราะว่าที่มันเป็นเนี่ยครับ ข้างบนเนี่ยมีฐานกว้างอยู่แค่1 เมตรนะครับตัวนี้แล้วก็ สโลปออกมาแต่ว่าทุเรียนผมฝังไว้เนี่ยอันเนี้ย ลงไปที่ประมาณแค่40 เซนไม่ได้ลึกครับเข่งมีขนาดความกว้างอยู่40อันนี้ไม่ได้รดน้ำมา1วันนะครับเพราะว่าฝนตกเมื่อวันก่อน เนี่ยครับดินก็มาดอยู่ครับ ถ้าดินอย่างเงี้ยถือว่าไม่แฉะไม่เป็นอะไรทุเรียนกำลังชื้นสามารถอยู่ได้รดพรุ่งนี้ได้ถ้าดินอย่างนี้ แล้วเราก็มาดูตรงนี้เพราะดินตรงเนี้ยรากทุเรียนออกมาถึงยัง เดี๋ยวผมแหวกให้ดูนะ นี่ดูรากทุเรียนนะครับเนี่ยข้างบนเนี่ยถ้าเราไม่มีอะไรปิดรากมันจะเริ่มแห้งพอแห้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งผลเสียผมถึงบอกว่าเราต้องมีอันนี้ปิดไว้อย่างนี้ นิดๆครับปิดนิดๆถ้าเราไม่รดน้ำตลอดเดี๋ยวผมขอดูรากหน่อยนะผมก็ไม่เคยดูเลย ว่ามีหรือเปล่า ขุดดูหน่อย นี่ครับรากมัน ใช่ปะเดี๋ยวขอขุดนิดนึงนี่ครับ รากมันก็ออกถ้าตรงไหนยิ่งใกล้อากาศมันยิ่งออกไวเห็นไหมเนี่ยราก นี่ครับ ยิ่งเรามีรากแบบนี้เยอะมันก็ยิ่งโตไว เนี่ยครับมันออกหมดแล้วครับเนี่ยอย่าไปกวนมันเยอะเนี่ยครับรากทุเรียนเห็นไหม มันก็ออกเริ่มแทงออกมาแล้วครับ อันนี้คือดินเดิมอยู่ข้างในนี่เป็นดินลูกรังที่เราปลูกไว้ ครับมันก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้ ก็ไม่มีปัญหาอะไร นี่แล้วก็ปิดไปเหมือนเดิม ครับโดยปกติเขาไม่มาคุยดูกันนะครับอันนี้ก็คือเราคุยเพื่อให้ดูว่าไม้มันติดหรือยัง แค่นั้นเอง ส่วนใครที่เหมือนผมเนี่ยดินไม่ดีนะครับเนี่ยดินที่เป็นแบบเนี้ยที่เป็นดินทุ่งนานะครับเราขุดมาจากคันนาข้างล่างมันจะเป็น เหนียวปนทรายร่วนปนทรายครับแล้วแต่พื้นที่ วิธีปรับปรุงก็อย่างที่บอกแหละได้หลายวิธี ถ้าท่านยังไม่พร้อมที่จะทำในปีนั้นนะ ท่านมีพื้นที่อยู่ ท่านไม่ได้ปลูกอะไรนะครับท่านไถเลยแล้วก็หว่านปอเทืองไปเลย1รอบครบ45วันดอกบานท่านไถกบปลูกใหม่อีกรอบนึง แล้วก็ไถกบอีกเมื่อถึงกำหนดนะครับแล้วท่านก็ยกร่องไว้รอเลยหรือทำโคกไว้รอเลยครับใช้ปุ๋ยพืชสดตัวนี้แหละเอาไปหมักแล้วก็ใช้แกบดิบใส่นะครับ แกบดิบใช้ ถ้าท่านคิดว่าทำฤดูกาลนี้ไปปลูกฤดูกาลหน้ามีเวลาเกิน6เดือน7เดือน8เดือนแล้วสามารถผ่านฝนได้พอดีท่านสามารถใช้มูลสัตว์ใส่ได้บางส่วนประมาณ1ส่วนต่อดิน15ส่วนสามารถใส่ได้อย่างเช่น ขี้วัว สัตว์กินพืช เอามาหมักแบบนี้ จะ ให้ประโยชน์ทางดินในความร่วนซุยของดินในการปรับปรุงคุณภาพของดินดีกว่าขี้ไก่ ดีกว่าสัตว์ที่กินอาหารนะครับ แต่ต้องมีเวลานานนะ 6-7 เดือนขึ้นไปนะครับท่านถึงจะหมักได้และในระหว่าง 6-7 เดือนเนี่ยจะต้องมีการผ่านฤดูฝนด้วยถ้าเป็นฤดูแล้งเอาไปกองไว้ตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาไปจนถึงพฤษภาอันนี้แทบจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเพราะว่าการหมักไว้เนี่ยในกระบวนการหมักถ้าไม่มีน้ำไม่มีความชื้นนะครับกระบวนการหมักก็จะเกิดขึ้นได้ช้าหรือไม่เกิดขึ้นนะครับส่วนดินที่ผสมไว้นะครับตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครับที่ผมจะเอาไว้ปลูกทุเรียนเนี่ยครับที่จะไว้ให้เพื่อนๆมาลองทำกันอันนี้คือจะไปเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งนะครับในการปลูกกับดินเดิมนะครับไม่ได้ใช้อันนี้ทั้งหมดนะครับนี่ครับดูเอามือจับมันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยเห็นไหมถ้าดินมัน โอเคเนี่ยครับมือกวาดได้เลยนี่ขนาดมันแห้งนะครับส่วนดินที่มันยังไม่โอเคเนี่ยมันคือก้อนตัวนี้ ไอ้ก้อนตัวนี้เราก็ ทำให้มันร่วนซุยมันก็เข้าไปอยู่ในนี้ แค่นั้นเองครับเนี่ยอันนี้แกบที่เราหมักไว้เนี่ยมันเริ่มย่อยแล้วเริ่มผุเริ่มดำแล้วแค่เวลา2 เดือนกว่า ครับ ประมาณนี้แต่มันมีไม่มากมันมีน้อยมันก็เลยจะเหมาะกับการปลูกทุเรียน ครับแต่ถ้ามันมีมากมันจะไม่เหมาะนะครับในช่วงเวลาประมาณนี้ มันฟังดูเหมือนกับกันยังไงมีน้อยเป็นประโยชน์มีมากกับไม่เป็นประโยชน์ก็งงเหมือนกัน <laughs> มูลสัตว์ขี้วัวที่ผมใช้นะครับนี่ ผมก็มาใส่กระสอบเปียกน้ำปล่อยไว้แบบนี้เลยครับเนี่ยถ้ามันเปียกน้ำแบบนี้แล้วครับเนี่ยมันไม่ร้อนมันจะเป็นประโยชน์ แต่ถ้ามันแห้งๆอยู่ครับเราเอามือไปยัดดูชื้นๆกระบวนการย่อยสลายมันยังไม่เสร็จมันจะไปปลูกทุเรียนไม่ได้ ครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ
ถ้าเป็นขี้ไก่ได้ไหมคะพี่นัท
ไม่แนะนำครับไม่แนะนำเพราะว่าที่ผมเคยใช้มาถ้าใส่ชั่วครั้งชั่วคราวแรงดีครับใส่เยอะๆไปแรงดีแล้วอยู่เฉยๆก็วูบได้เหมือนกันครับ
อืมค่ะ
มันไม่เหมาะกับการเสี่ยงสมมุติคุณมี100ต้นคุณใส่ขี้ไก่ไปทั้งหมดเลยคุณเสียไป30ก็แย่แล้วไม่มีโอกาสที่จะงามทั้ง100และโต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 ขึ้นตลอดเท่าที่ผมใส่มาหรือว่าผมใส่ไม่เป็นก็ไม่รู้นะครับ มัน ใช้มา มีคนที่ใส่แล้วตายเป็นสวนๆก็มี
อื
ต้นใหญ่ๆนะ4
ม
ปี 5 ปีออกลูกแล้วเห็นว่ามันงามใส่แล้วใส่เยอะ
ค่ะ
รวมทั้งบางคนไม่ได้ใส่ทุเรียนแต่ปลูกพืชแซมอย่างเช่นชะอมไว้แล้วไปใส่ชะอม ใส่เยอะเลยเพราะชะอมมันชอบปุ๋ยขี้ไก่ แต่เวลาฝนตกแล้วน้ำมันไหลมันซึมเนี่ยมันเป็นโทษ ของการ ใช้ปุ๋ยคอกซึ่งอันนี้คือเราก็ เห็นมาเยอะผ่านมาเยอะก็เลยไม่อยากให้ใส่แต่บางคนเพิ่งเคยใช้ไม่นานครั้งสองครั้งซึ่งดินมันยังรับได้โครงสร้างของต้นพืชรากพืชมันยังรับได้แต่พอเริ่มเยอะขึ้นไปเพราะว่า คนที่ใช้ไปแล้วเนี่ยเห็นงามไม่มีใครอยากเบรกอยากใช้ต่อเพราะเห็นมันงามก็อยากใช้และที่สำคัญมันก็ถูกด้วยครับแต่ผมอยากแนะนำให้เอาไว้ใช้แค่ปรับปรุงดินอย่าเอาไปเป็นตัวหลักในการให้ธาตุอาหารในการเลี้ยงต้นทุเรียนเลยครับเอาไว้แค่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ทำให้จุลินทรีย์ในดินเนี่ยช่วย กระบวนการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆให้เกิดประโยชน์กับต้นทุเรียนแค่นั้นพอนะครับ ส่วนน้ำของผมนะครับแปลงเนี้ยมันเป็นน้ำแบบนี้มองดูนะครับสีมันเป็นขุ่นๆอย่างเงี้ยน้ำก็ค่อนข้างค่า pH มันอยู่แค่ 5.1 5.2 อยู่ประมาณนี้ อันนี้คือน้ำธรรมชาติแต่น้ำบาดาลเนี่ยยังไม่ทันได้เอาลองมาใช้จริงจังนะว่าเป็นเท่าไหร่ ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ครับใครมีปัญหาอะไรไม่เข้าใจนะครับ มาดูได้ ถ้าผมมีเวลาผมพาเข้ามาดูเลยนัดวันมาแบบเนี้ย คือบางคนอยากจะทำนะมีที่อยู่แต่ บางคนทำไปแล้วเนี่ย ทุกอย่างโคก ก็ทำผิดทรงแต่ไม่ได้หมายความว่าปลูกไม่ได้นะปลูกได้แต่การจัดการจะต้องละเอียดขึ้นแต่ถ้าเราทำให้มันได้ลักษณะ แบบพอดีพอดี ก็ลดโอกาสการตายของต้นพันธุ์เราก็จะได้ไม่ต้องซ่อมบ่อยลดโอกาสการเกิดโรครากเน่าเราก็จะได้ไม่ต้องมาเปลืองยาในการรักษาประมาณนี้ครับ ส่วนการวางระบบน้ำอันนี้ไม่ได้ทำที่ดีๆให้ดูแต่ต้นทุเรียนผมก็รอดนะ ไม่มีปัญหาอะไรเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยว ให้พร้อมจะมาทำใหม่ให้ดูนะครับวันนี้มันไม่พร้อม ส่วนอย่างอื่นกับการ ปลูกกับต้นพันธุ์ที่ดีแล้ว อันอื่นก็คือการดูแลบำรุงรักษา สิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือเพลี้ยคือแมลงเชื้อราก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ส่วนภัยธรรมชาติลมแรงอะไรต่างๆ เราก็แก้ไขตามสภาพของเรา ก็จะหลักๆก็จะอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ
พี่นัทคะระดับความพึงพอใจ
ครับ
ที่ได้ทำแปลงทดลองนี้ขึ้นมาให้สักเท่าไหร่ดีคะ หลังจากที่ลองปลูกทุเรียนลงไปที่
ถ้าลองปลูกกับความหวังของเรานะ อันนี้ก็คือ ถามว่าพอใจไหมก็ถ้าเทียบกับการดูแลของผมตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยผมเดินมาที่แปลงนี้1เดือนเนี่ยผมมาที่ประมาณ 4-5 ครั้ง ก็ไม่ได้มาดูแลก็ถือว่าโอเค เราจะมาดูประมาณอาทิตย์ละครั้งเพื่อสั่งให้ ลูกน้อง ว่าน้ำเนี่ยควรเปิดหรือควรเว้น เพราะว่าผมไม่ได้เปิดน้ำตลอดนะอันนี้เพราะว่าดินมันเป็นดินเหนียวเราจะเปิดตลอดหลักๆเลยไม่ได้ แล้วก็ถ้าเราไม่เปิดมันก็จะมีตัวฟางคุมความชื้นอยู่ เราก็จะมาดูแค่รักษาความชื้นเนี่ยว่ามันจะอยู่วันไหนประมาณเท่าไหร่แค่นั้น ไม่ใช่ว่า งดเด็ดขาดหรือว่าลดทุกวันนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ สำหรับดินเหนียวนะแต่ถ้าดินอื่นไม่เป็นไร ถ้าดินเหนียวของผมเนี่ยอันนี้สมมตินะถ้าเราไม่เอาหญ้าแห้งหรือฟางคลุมไว้ แล้วเราเปิด หน้าดินมันออกรดน้ำวันละครั้งหรือเว้นวัน วันไหนที่เว้นดินมันจะแตกแยกแบบที่เห็นตามดินเดิมแบบนั้นนะครับ มันก็จะไม่เหมาะกับทุเรียนทุเรียนก็โอกาสที่ใบไหม้ใบเล็กก็จะมี อันนี้มันก็ยังบอกอะไรได้ไม่เยอะรู้อย่างเดียวว่าดินตรงนี้ปลูกทุเรียนได้ แต่งามขนาดไหนเดี๋ยวค่อยมาดูกันอยู่ที่ปัจจัยที่เราจะเติมละตอนนี้เพราะว่าปลูกมาเนี่ยแตกยอดก็คือมียอดตั้งแต่ครั้งแรกครั้งเดียว
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ออกอีกเลย เพราะอันนี้ก็คืออยู่ในช่วงใบประมาณสัก40วัน 45 วัน ซึ่งยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะถอดใบ อีก15วันถึง20วันเขาน่าจะถอดใบครับ ชุดนี้
อันนี้ก็ถือว่ารอดแล้วนะคะ
ครับตรงนี้ก็ถือว่ารอดแล้วถ้าเกิดว่าทุเรียนใหญ่มันจะตายเนี่ย มันจริงๆมันก็ไม่ได้ตายง่ายๆนะทุเรียนใหญ่โอกาสตายน้อยกว่าทุเรียนเล็กนะครับทุเรียนใหญ่เพราะว่าในดินที่เราเพาะกล้าไว้ในถุงใหญ่เนี่ยคือค่อนข้างจะมีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ในการเลี้ยงมาแล้วก็ค่อนข้างจะเหมาะกับการเลี้ยงต้นเพียงแต่ว่ารอยต่อระหว่างตอนที่เราเอา ในเข่งเนี่ยมาปลูกกันในดินเนี่ย การที่เขาจะ แตกรากต่อเนื่องไปเนี่ยเขาเข้ากันได้ไหมมันจะอยู่ช่วงนี้เป็นสำคัญ ครับ ถ้าใครว่าต้นพันธุ์ผมพอใช้ได้พอสวยนะครับก็ช่วยอุดหนุนไปหน่อยนะครับยังพอมีแบ่งกันนะครับ ต้นพันธุ์มีตั้งแต่ขนาดเล็กกันเลยเล็กกว่านี้นะครับ150 บาทเป็นกิ่งกระโดงนะครับ200 300 500 1,000นะครับขึ้นมาเรื่อยๆจน 3,500 4,000 ไปเรื่อยๆเลย ก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะครับเผื่อบางท่านอยากจะปลูกแค่ ต้น2ต้น3ต้นอะไรเงี้ยอายุมากแล้วอยากจะได้กินไวๆไม่อยากรอนานนะครับทุเรียนพวกนี้หรือใหญ่กว่านี้ก็มีครับตอบโจทย์แต่แปลงนี้ไม่เอาทุเรียนใหญ่มาปลูกเพราะว่ายกไม่ไหวครับมันเข้ามาลำบากก็เอาแค่คนยกไหวนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ต้นพันธุ์ถ้าเกิดบางรุ่นก็ ผลิตหมดแล้วของปีนี้ก็ต้องรอปีหน้าเลยใช่ไหมคะพี่นัท
ครับทุเรียนรุ่นเล็กส่วนมากที่เสริมรากจะหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือจะเหลือรุ่นกลางๆขึ้นไปตั้งแต่ราคาหลัก
ค่ะ
800-900 พันขึ้นไปหลัก 200-300 หมดนะครับ ปีนี้ไม่เหลือแล้ว ไว้รออีกทีปีหน้านะครับ ใครสนใจจะสั่งไว้ก็โทรมาสั่งได้นะครับ
ก็รอ ค่ะ
ที่เบอร์ก็จะได้ไม้สวยๆตอนนี้คนที่สั่งผมไป ปลูก แบบสั่งล่วงหน้าก็ติดใจครับ โทรมาสั่งเรื่อยๆให้เลี้ยงไว้ก็ปลูกกันเรื่อยเพราะว่า หนึ่งก็ไม่ถือว่าแพงนะครับ ผมส่งไป350-400แต่คุณภาพของไม้มัน เขาเรียกว่า เลี้ยงขึ้นมานานอ่ะ4 เดือนคือรากทั้งสองทั้งรากเสริมทั้งราก ต้นเดิมมันกำลังเหมาะเต็มที่พอดี แต่ถ้าท่านมาถึงมาปุ๊บซื้อปั๊บถ้าจังหวะไหนแบบว่าของมันเริ่มไม่มีแล้วเนี่ย ท่านก็จะได้ไม้ที่ทำยัง เขาเรียกว่า ไม้ยังไม่เต็มที่ ก็จะต้องเอาไปเลี้ยงต่ออีกนิดนึง หรือเอาไปปลูกเลยก็ได้ แต่ว่าก็จะสู้ไม้ที่เต็มที่ไม่ได้ แต่ข้อเสียของไม้เต็มที่ก็มีนะครับ ถ้านัดมารับว่าเดือนนี้เอาไปปลูกล่นเกินไปได้15 วันอย่างเงี้ย แต่ถ้าท่านล่นเกินไป2 เดือน อันนี้ก็จะเกินกำหนด อย่างนี้ก็จะไม่ดี ทุกอย่างมันจะมีพอดี พอดีเพราะอะไร พอดีเพราะถุงแต่ละขนาดเนี้ยมันก็จะสามารถรองรับการเจริญเติบโตได้ไม่เท่ากัน ครับ คลิปนี้ก็ ฝากต้นพันธุ์ไว้แล้วกัน แล้วก็ เผื่อใครอยากจะสอบถามเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการทำทุเรียนนะครับ ก็โทรมานะครับที่เบอร์ 0917938000 นะครับ แล้วก็ 0969626986 อีกเบอร์หนึ่งก็ 0863833061 นะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ EP นี้